Yeah, right here. Finally, we are with my friends. You so handsome. <laughs> Can you play roller coaster?
Yeah.
You're not gonna like
No. I think no, no.
No, right? <laughs> Oh my gosh, you think we gonna die? <laughs> เราอยู่คนแรกเลยด้วย ดูหน้า ดูหน้าผู้ชายดิ
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus.
ดิสนีย์ The Series กับ JACK TITUS
สวัสดีครับนี่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เที่ยวคนเดียว เราพาเพื่อนชาวบราซิลมาเที่ยวกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคลิปดิสนีย์แลนด์ปารีสวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามด้วยกันเลย Yeah, right here. Finally we are with my friends.
Hello.
You from
Brazil? Yeah, right.
Brazil, and we're gonna go Disneyland Paris today. Let's see inside what they have. You so handsome. <laughs>
Make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my
หลังจากเข้ามาแรกนะครับ เราต้องผ่านจุดสแกนกระเป๋าเหมือนที่สนามบินเลยผ่าน Security เข้ามาก่อน แล้วก็ในดิสนีย์แลนด์ปารีสนะครับ จะมีสอง theme park อันแรกเนี่ยฝั่งดิสนีย์แลนด์จะอยู่ข้างหน้าเลยที่เห็น แล้วก็ Walt Disney Studio จะอยู่ฝั่งข้างๆนี้นะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยมันขายแยกเป็นแต่ละ park นะครับ ถ้าใครซื้อ สอง park ก็ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ U S ดอลลาร์นะครับ So you've been here before, right?
Yes, yes, like uh, four years ago.
Four years ago in Disneyland, right? Like in front, that one.
Disneyland Paris, yes.
But you live here, you can come every day.
Nice.
Just take a train from Spain.
Yeah. Yeah, yeah, it's uh, it's easy.
<laughs> Right?
<laughs> One hour in the flight and
<laughs> One hour flight.
yeah.
Oh, okay, wow. นี่ผู้คนวันนี้นะครับที่มานู่นดิสนีย์แลนด์ของเรา ซึ่งที่เนี่ยมีโรงแรมดิสนีย์แลนด์ด้วยนะ เราพยายามจะจอง แต่เราทำไม่สำเร็จจ้า Can you say something in Brazil?
Em Brasília?
Yeah, Brazilian.
Ah, estamos aqui na Disneyland de Paris. Partiu ver o que rola.
What does that mean?
We are here in Disneyland Paris and let's go to inside.
Perfect, like YouTuber, right? <laughs> Yeah, finally we are inside.
Yeah.
<laughs> Let's find something to eat first because we didn't eat anything.
Yeah. It's good.
พอผ่านคนสแกนแล้วนะครับ ต้องมาสแกนกับเครื่องตรงนี้ต่อที่เห็นคนวุ่นวายวุ่นวายนะครับ ตรงนี้เลย แล้วที่นี่นะครับก็จะเหมือนทุกที่เลยพอเข้ามาเนี่ยตรง hallway อันแรกเลยมันจะเป็นโซนเหมือน street walk นะครับเหมือน ยู เอส เอ เขาทำเป็น ยู เอส เอ Walk นะครับ นี่พอเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เราเข้ามาเสร็จนะ ฝั่งนี้เป็นปราสาท แต่ที่นี่ยังไม่ได้รู้นะว่าคือปราสาทเจ้าหญิงอะไรนะครับ แล้วก็ผู้ชายที่เราพามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเขินอายนะครับ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาหลักนะครับเขาก็จะแบบพอเอากล้องลงเขาก็จะแบบว่าฉันเขินฉันเขิน ฉันไม่เคยพูดต่อหน้ากล้องนะครับ เราก็เลยบอกไม่เป็นไรเธอหล่อหล่อก็คือจบป่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ เป็นอาหารมื้อแรกนี่นะครับร้านอาหารไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองร้านนี้กันไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าร้านเมื่อกี้ไม่ให้เราเข้า เพราะว่าต้องมี reservation นะครับ ต้องจองมาก่อนนะครับ น่าจะได้แหละร้านนี้ อันนี้นะครับ ขอกินข้าวก่อนนะครับ สั่งไส้กรอกกับนักเก็ตมา
Something about the way that you say my name.
กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปเริ่มเครื่องเล่นแรกกันเลย ซึ่งเรามาที่เนี่ยเราซื้อตั๋วแบบ one day two park นะครับ ราคาประมาณ ร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แล้วเราก็กดซื้อพรีเมียมอีก โดยที่เราไม่ต้องรอต่อแถวนะครับ ก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์หรือ อี ยู อาร์ นี่แหละ เดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นแรกกันเลยครับ นี่อันแรก Frontierland ไม่รู้ว่า Frontierland มีอะไรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ Frontierland Can you play roller coaster?
Yeah.
You're not gonna like
No. I think you know.
No, right?
No.
<laughs>
At night I remember you touching my body, the way you get to me deep where my heart is. Love me so.
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นอันนี้กันดีกว่า Phantom Manor นะครับ หรือว่าบ้านผีสิงนั่นเอง อันนี้นะครับ wait time รอเนี่ย สิบ นาที แต่เรามีตัวด่วนคิดว่าเราอาจจะไม่ถึงนะครับ Let's do this one. You not scared, right?
No.
<laughs> นี่นะครับเราสองคนใช้ตั๋วด่วน so we no need to wait, right? Yeah.
Yeah.
Money can buy everything, right?
Yeah.
<laughs> ตอนนี้คือเราแอบถ่ายอยู่นะครับ ออกมาแล้ว What do you feel about that?
Ah, nice. No, it's quiet.
It's like
No,
yeah, it's like a ghost, but it's like nothing scary.
no, not scary.
มันเป็นเหมือนบ้านผีสิงสำหรับ เด็กนะครับ
Quiet, quiet.
แบบง่ายๆ สบายๆ เหมือนนั่งแล้วก็ให้มันไหลๆไปนะครับ แบบไม่มีอะไรมากเดี๋ยวอันต่อไปนะครับ เราจะไปเล่น Big Thunder Mountain ซึ่งเขาบอกว่ารอประมาณ สี่สิบห้า นาที แต่เดี๋ยวเราจะลองใช้ตั๋วด่วนที่เรามีเข้าไปดูนะครับ นี่อันนี้คือทางออกของ Big Thunder Mountain ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ So we can use good this way.
Yeah, yeah.
มีทางใช้ตั๋วด่วนอันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเข้าคนละทาง ผู้ชายเราก็เป็นงานมากนะครับ ถามให้สุดพลัง แล้วก็เมื่อกี้คุยกันเรื่องดิสนีย์กับผู้ชายนะก็ถามว่าเธอไปที่ไหนมาบ้างในโลก ก็เลยบอกว่าฉันก็ไปมาหลายที่แล้วนะ แต่ว่าฉันไม่มีเธอไงฉันก็เลยรู้สึกไม่สนุก เธออยากไปกับฉันทุกที่ทั่วโลกไหมล่ะ นี่ขายฝันอีกหนึ่ง นี่เรามานั่งเรามายืนดิยืนรอรถไฟ รถไฟเนี้ย ถ้าใครไม่ได้ดูนะครับ มันจะเหมือนที่ทุกที่เลยอะที่มันจะวนไปแบบรอบๆ park นะครับ เป็นรถไฟ feel แบบ feel แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู รอสิบนาทีนะ รถไฟมามันก็จะแบบนั่งหมุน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 ไปนะครับ นี่คือบรรยากาศสถานีรถไฟ มาเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ มันจะมีคนนั่งกับเราด้วย จะไม่ได้พูดแล้วนะ เดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศรถไฟแทนนะครับ แล้วความเก้วของเรานะครับ เราลงรถไฟมานะ มันมาจอดหน้า park อะหน้าทางเข้าเหมือนเดิม เราก็ต้องเดินจากทางเข้าอะกลับไปทรงโซนที่เราขึ้นรถไฟ เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะ งงว่าทุกคนงง งงเหมือนกันหมด นี่เราแวะซื้อน้ำนะครับ ราคาโค้กสี่เหรียญนะครับ น้ำเปล่าก็เหมือนสี่เหรียญ สไปร์ก็สี่เหรียญนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะไปเล่นอินเดียนาโจนอันนี้นะ ใน map บอกว่ารอ สามสิบ นาที ซึ่งคิดว่าเราน่าจะไม่ต้องรอนะครับ We no need to wait again. <laughs> อันนี้เป็นรถไฟเหาะไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ Oh my gosh, shit, you okay? You think we gonna die? <laughs> มันมีการแบบตีลังกากลับหัวด้วยนะครับ Oh my god. <laughs> You ready? <laughs> จะเอา เราอยู่คนแรกเลยด้วยดูหน้าดูหน้าผู้ชายดิ ลงมาแล้วนะครับ จริง ๆ อ่ะ รู้เลยว่าผู้ชายมันแบบไม่ได้ชอบมากแน่เลย แต่ว่ามันเกรงใจเรา What do you think?
Amazing, nice, nice.
I'm dead, like ah
Like Indiana Jones, Adventure.
like
<laughs>
yeah, so scared this one.
Yeah, it's so fast.
Yeah, but it's fast.
And uh, I I was thinking about my head.
Uh huh to knock, like knock it, right?
Yeah.
uh
<laughs>
นี่มันถามว่าเคยแบบเล่น sky diving ไหม แล้วมันเอาโชว์ให้ดูว่ามันแบบมันไม่กลัวความสูงนะ Is that you, right?
Yeah, in Brazil. Was in Brazil.
Wow, you scared?
Yeah, too much.
<laughs>
I say the guy, please stop.
Yeah,
I don't want anymore.
too late, right?
Yeah, too late.
<laughs> Then like you jump, right?
Yeah.
So that one and this one, which one more scare? This one, right?
Ah, this one. I think. Yeah.
<laughs>
Is there one one minute
Uh, one minute, right?
in the
One minute from up to down, right?
the this guy? Yeah.
Wow, I'm not gonna do that.
Yeah.
<laughs> เราจะเดินข้ามสะพานเชือกแบบดึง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 นะ เดี๋ยวเรามาเล่น Pirate of the Caribbean ดีกว่า ในนี้นะครับ Pirate we cannot use it.
No.
<laughs>
Sad. I'm sad.
Yeah, sad, we cannot use it. เขาบอกว่ารอแค่ สิบห้านาทีนะครับ ไม่ต้องใช้ตั๋วด่วน เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ ในนี้ภาพก็จะแตกๆหน่อยนะครับ เรายังอยู่ใน Pirate of the Caribbean ที่ผู้คนก็จะแออัดแล้วก็มืดๆแบบนี้นะครับ ซึ่งดูนะ คนต่อไปยันนู่นนะมันหลอกให้ขดไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ เป็นเรือกับน้ำแบบนี้ Ready?
Yeah.
ตอนนี้เรากำลังขึ้นบนเนินนะครับ มันน่าจะเป็นร่องแก่งตกลงมา แต่ว่ามองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ตอนนี้มืดมาก กัปตันแจ็คนะครับ ไอแจ็คชื่อเหมือนเราเลยนะครับ What do you think about just now the Pirate of the Caribbean?
Nice. It's a good uh, remember, remember,
Yeah, like
remember the movie, you know?
less. You watch the movie too, right?
Yeah, long, long time ago, but yes.
Yeah. Yeah, long.
<laughs>
Yeah, and just now it's easy, just like sit, right? No need to walk.
No, uh, yes.
<laughs> ผู้ชายเป็นคนดีมากนะครับ มีคนทำหมวกตกนะบอกเขาด้วย This one, next one. We can use the premier access.
Ah, right. Oh, thanks for that.
<laughs> Better to have one, right?
The sun's not good for weight.
<laughs> Oh my god, this one so fast. Already here. <laughs> ซื้อนะครับตั๋วด่วนแนะนำเลย เอาเงินเท่านั้นที่ knock everything เหมือนผู้ชายวันนี้นะครับให้ทายว่าเรารู้จักกันมาก่อนหรือว่ายังไงหรือว่าเราจ้างเขามาถ่ายนะครับ ลองคิดกันเอาเองนะครับ ว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything จริง ๆ นี่นะครับมันเป็นเครื่องเล่นแบบนี้นะ นี่เครื่อง feel นี้นะปีเตอร์แพนนะครับ เครื่องนี้ อันปีเตอร์แพนเนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นที่ไหนบนโลกเหมือนกันนะ เหมือนมีที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าคนที่รอ สิบ นาทีแล้วต้องมาเล่นเครื่องเล่นแค่หนึ่งนาทีนี่ก็น่าจะแบบนอยพอสมควรนะครับป่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นอะไรกันต่อ อันนี้น่าจะเป็นโซนแฟนตาเซียแลนด์นะครับนี่ดูจาก map โซนแฟนตาเซียแลนด์เพราะว่าโซนนี้จะเหมาะกับแบบเด็กๆ คุณหนูคุณหนู แล้วเราก็มีคลิปนะครับดิสนีย์แลนด์ใน ยู เอส เอ นะครับที่พาไปเที่ยวโซนของเด็กๆ น้อยๆ ไปดูกันได้นะครับในคลิปเราจะไม่มีคำหยาบคายแม้แต่คำเดียวนะครับน้องๆหนูๆพ่อแม่แนะนำให้เด็กๆดูได้นะครับนี่แฟนตาเซียแลนด์จะมีแต่เด็กเยอะแยะไปหมดเลยโซนนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกโซนหนึ่งเลยละกัน มาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Small World นะ ใช้ Premier Access ได้นะครับ เราก็คือไม่ต้องรอแล้วก็คลิป Small World เนี่ย อันที่ไม่เหมือนใครในโลกเลยก็คือคลิปดิสนีย์ที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับ ในคลิป Disney Sea ที่เราลงไว้ในช่องของเราใน playlist Disney The Series กับ JACK TITUS นะครับ Small World อยู่นี่แล้ว อย่าบอกว่าที่นี่เป็น Small World นานาชาติเหมือนกัน เพราะเราเคลมไว้ว่า Small World ที่นู่นมันคืออันเดียวในโลกที่เป็นนานาชาตินะครับ Disney Sea แต่อันเนี้ยดูจากตรงนี้แล้วก็น่าที่จะนานาชาติอยู่นะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้แบบง่ายๆ Small World นะครับ ผู้ชายไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ นี่ Small World ที่ปารีสนะครับ แถวด่วนของเราก็จะมาเจอกับแถวคนปกติก่อนขึ้นเครื่องเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมาเนี่ยแนะนำให้ซื้อตั๋วด่วนเลย จะได้ไม่เสียเวลาเก็บได้ครบนะครับ แล้วก็ผู้ชายที่เราพามาเนี่ยจะประทับใจนะครับ ทุกคนที่นี่น่าจะเหมือนที่ญี่ปุ่นแล้วแหละ ถ้ามีภาษาแบบนั้น That's one Thai, yeah,
It's Indian, Indian,
Thailand, Thailand,
Thailand. Really?
yeah. ตอนนี้เรารอนะครับว่าไหนเป็นประเทศบราซิลของผู้ชายข้างๆเรานะครับ ข้างหน้าคือ ยู เอส เอ มีป้ายฮอลลีวูดด้วยนะครับ ยู เอส เอ ครับบราซิล
Adeus.
Adios. This one, the first one.
Yeah,
Adios. It mean bye bye, like that.
yes, like
Good luck, good luck, goodbye.
bye, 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 bye.
Finally, we out of the small world, right? So the next one is gonna be, oh my god, we just have only one left, one more,
Ah,
and then that's it.
ah, okay.
เราเหลืออันเดียวนะครับ เราทำสำเร็จ Today we made it.
Yeah, of course.
ปราสาทดิสนีย์แลนด์ที่นี่อันไม่ใหญ่นะ อันแบบกระปิ้วเดียว นี่นะครับเรามาอยู่ในโซน โซนอะไรวะ เมื่อกี้ยังรู้อยู่เลยนะครับ Discovery Land นะครับ โซนนี้ก็จะได้เป็นแบบโซนอวกาศ Buzz Lightyear Toy Story นะ feel นั้นนะ เดี๋ยวเครื่องเล่นแรกนะครับ เราจะไปเล่นรถแข่งกันก่อน Autopia นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ Premier Access ได้ป่ะ เจอกัน
My mama just sent me now.
อ๋อ your mama you so young like a little kid.
Yeah, yeah,
นี่นะครับแม่เขาส่งรูปเขาตอน twenty twelve, right?
yeah.
twenty twelve, see your face นี่ <laughs> Then see right now twenty twelve and twenty twenty-three.
Yeah, the time, the time is good. Yeah.
<laughs> และความผู้ชายนะ เราหาทางเข้าไม่เจอผู้ชายบอกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสองนาที ต้องใช้คำว่าขออนุญาตด้วยนะ นางน่ารักมากอะมารยาทดีมากนะครับ บอกขออนุญาตเข้าห้องน้ำเข้าบ้างดีกว่า
A few moments later.
นี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นอันนี้กันก่อนเลย ที่มีชื่อว่า Autopia นะครับ เป็นเหมือนการแข่งรถนะ อันนี้มันจะสามารถใช้ Premier Access ได้นะครับ เราก็เลยเลือกเครื่องแรกในโซนนี้ นี่ wait time ปกติแล้ว ยี่สิบ นาทีนะ
In the air.
นี่รถมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแบบนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชายเป็นคนขับ แล้วเราจะเป็นคนนั่งนะครับ จะได้ดูแบบเป็นสาวหวานตัวเล็กนะครับ I gonna let you drive. Okay? Can you drive?
I think so. Yeah.
It's easy. I think it's easy because gonna go like with the line.
Yeah, yeah, no.
Yeah. นี่ Easy, right? <laughs> เป็น feel แบบว่าสาวสวยๆนะครับ ให้ผู้ชายขับรถให้นั่ง
You see, I'm good driver.
Yeah, you're good.
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack, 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 Jack. Titus.